สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ พาพี่น้องมากู้ข้าว มัดข้าว มัดข้าว พอดีตาแกมามัดรอแต่เช้าแล้ว ผมเบิด ผมต้องมาแต่ไฮ่พี่น้อง ไปหยอดรถยางมา เข้ามาก็มามัดข้าว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่าตาเรามัดแบบใด กำลังตั้งใจทำอะไร <laughs> มันได้หลายบ่พ่อตา สาธิตวิธีมัดข้าวให้ชมหน่อย โอ้ นั่น ดึงใส่หัวเข่าปอด ถนัดซ้ายอย่างดี <laughs> เอฟซีอยากเบิ่ง เอฟซีอยากเบิ่ง ถุงมือบ่ใส่เลย มาตรฐาน
มันกิ้ว เวลาเฮากิ้วตอก มันล้มตอก มันสิหัดมือ หัดถุงมือ
เออ ง่ายง่ายง่าย
ง่ายง่าย
สมัยใหม่อาจสิบ่เห็นเด้แบบนี้ สมัยใหม่มีแต่รถลงต่ำๆ รถเด้ แต่ว่าก็มีคนที่บ่ได้ใส่รถเกี่ยว อย่างนาของผมนี่แหละครับ บ่ได้ใส่รถเกี่ยวก็คือเกี่ยวเอง จ้างเอง จ้างคนเกี่ยวครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้ เพราะว่าถ้าเขาเอารถลงมาแล้วมันย่ำขี้ ย่ำน้ำ ย่ำไฮ่นา แล้วมันสิใส่ข้าวโพดยากเนาะ มันเป็นร่อง ก็เลยใช้วิธีเกี่ยวแล้วก็มัดเอาแบบนี้ครับ มัดเสร็จเรียบร้อยก็ขนขึ้นใส่ลานพะแยง หลังจากนั้นก็เอารถสีมาสี สีนวด สีนวด รถสีนวด ตะนะครับ
หัดเท้า หัดเท้า
<laughs>
แบบง่าย
เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่เห็นดอกแบบนี้ มีแต่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่ลงจัก
เป็นตมก็หัดแบบนี้ แต่นะเป็นตม นี่คือบ่ได้เหยียบ ซุมหนึ่งเขาเจ้าก็มัดจังซี่ มัดเข้า มัดได้หลายวิธี
เหยียบ
นี่เหยียบนี่ ส่วนมากเขาเจ้าสิบ่ใส่นั่นกันนี่ ถ้าเป็นนาตมมันสิ ควันเข้าสิลงขี้ตม
เหยียบมันลงตม
แม่น
หน้าแห้งได้อยู่เหยียบ
อันนี้แบบเฮาหัดง่าย
ๆ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวทำงานก่อน ตาไปพร้อมกับพ่อตาครับ มัดข้าวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ แดดแฮง